สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่เอฟซีของคุณครูแม่เหมียว ทักทายยามมื้อเช้านะคะ กับกะทิน้อยนะคะ มื้อนี้ก็อากาศเย็นสบาย ลมพัดวีวีนะคะ เสียงกะแหบกะแหงนะคะ บ่ทันเซาอยู่ เมื่อคืนหมอลำมาอยู่ใกล้บ้านก็ โอ้ย ก็บ่ได้ไป แม่หนึ่ง พันพิมลที่อยู่อันหยังก็ทางโคกศรีสุพรรณก็โทรหา ว่าคุณครูได้ไปเบิ่งหมอลำบ่ แม่หนึ่งเตรียมตัวไป ตกรถว่าซั่น ตกรถ รถบ่พอกัน ว่าคุณครูมาอันชวนไป โอ้ย บ่ได้ไปเด้อแม่หนึ่ง คันไปมื้อคืนนี่ก็สิบ่ได้ไปวันที่ 6 เสียดายนะคะ ก็อยากไปวันที่ 6 หลายกว่า แล้วก็แม่บังออนนะคะ พู้นน่ะ อยู่แต่เมืองเพชรพู้น โทรถามคุณครูว่าคุณครูได้ไปเบิ่งหมอลำบ่นะคะ ไปติดตามว่าสิได้ไปมอบมาลัยบ่ ครูว่าครูบ่ได้ไป ครูคาบ่สำบาย เป็นไข้เป็นไออยู่นะคะ ก็เลยบ่ได้ไป แต่ว่าวันที่ 6 ไปแน่นอนนะคะ แม่บังออนก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่มาถามข่าวถามคราว อวยพรให้คุณครูหายเซาไวๆ ทักทาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ป๊าด คือหนาวแท้ คือหนาวแท้
หนาว หนาว
ถอยมาทีหลัง มันก่อจอมันต่ำ นะ หนาว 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 เมื่อวานนี่ก็คือเตรียมเห็นน้องมานะเตรียมการบอก
อ๋อ ไป
ซื้อเครื่องดื่ม
ซื้อเครื่องดื่ม
ซื้อเครื่องดื่มเตรียมการไว้
เข้ามาในเมืองเนาะ
เข้ามาในเมือง กางต้งกางเต็นท์ทางบ้านก็ได้ ใกล้ฮอดมื้องานแล้ว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่ 3
วันที่ 3
4 อีก 3 มื้อ อีก 3 มื้อนะคะ
ครับ
เตรียมงานเตรียมการ เฮาก็เตรียมคือกันนะ เตรียมไอ้ที่เขาเอาเขาขึ้นรถไว้ เห็นเพิ่นไลฟ์สด
เออ ว่าสิไปหากันอยู่ในเมือง
เออ เพิ่นผัด
ไปดักเพิ่น
เพิ่นผัดเมือก่อน เพิ่นฟ้าวที่จะมาแสดงนะคะ ก็บ่เป็นหยังนะคะ จั่งว่าไปอีกทีหนึ่ง กะทิ โอ้ย น่ารักจังเลย <laughs> หนาวไหม หนาวไหม นะคะ ก็เตรียมการเดี๋ยวเนาะ ว่าที่แรกว่าจะเอาไปส่งอยู่อันนี้ก็ฮ้านหมอลำก็ โอ้ยนะคะ ข้าแต่
บ่ได้ไป
บ่สำบาย
บ่สบาย
นะ ว่าบ่สำบาย มันก็หนาว มันก็เย็น ผู้บ่ทันได้เซาอยู่ จักมื้อละ สิเดือนหนึ่งละ บ่ทันเซา อยากเซาอยากหาย มื้อนี้ต้องกินยาอีกเทื่อหนึ่ง
เฮ็ดช่อดอกไม้ก็เฮ็ดได้หลายเติบเลยตัวเนาะ
แม่น มีอันแม่ทิพย์ แม่ทิพย์สว่างส่งมาอีก
อ๋อ
300 คะแนน ก็สิเฮ็ดแมงกะเบื้อแปะใส่
ให้เพิ่น
เพราะว่าบอกแล้วว่ามันช่อตัวมันเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแมงกะทิพย์ ไอ้แมงกะทิพย์ว่าซั่น แมงกะเบื้อของแม่ทิพย์
ผีเสื้อ ผีเสื้อ
ปักใส่นะคะตอมดอกไม้ที่อยู่ในอัน
ปักใส่เนาะ ช่อดอกไม้
ดอกไม้ตัวนั้นล่ะนะคะ โอ้ย ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อ เดี๋ยวรอลุ้นว่าฮอดมื้อจริงๆ อะ สิได้เท่าใด ผู้ใดตามมากับยังเฮ็ดให้ได้อยู่ ยังทันอยู่นะคะ สั่งมานะคะ ก็พยายามเฮ็ดให้ เพราะว่าด้วยความทุกคนฮักแพงเพิ่นเนาะ
เทื่อบ่ได้มา
ส่งข้าวส่งน้ำ
แม่น
ส่งข้าวส่งน้ำ ส่งที่นอนหมอนมุ้ง โอ้ย หยังต่างๆ มา เต็มเฮือนเต็มซาน
จดหมาย ฝากจดหมายมา
อ่านจดหมายหัวโขบๆ เทื่อก็ได้ ลุ้นนำเพิ่นอ่านจดหมาย
แม่น
นะคะ ก็มาเมื่อยๆ ก็ดีใจชื่นใจคือว่านั่นล่ะเนาะ
ครับ
ฝันเป็นจริงแล้วค่ะ ทุกคนก็ดีใจนำนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ในการปลุกแปลง หยังก็ปลุกสร้างนะคะ กับฝันของเพิ่นนะคะ สานฝันของเพิ่นจนกระทั่งเพิ่นฝันเป็นจริง เฮาก็ต้องดีใจชื่นชมเพิ่น เอา เดี๋ยวจั่งหาโอกาสว่าจั่งใด เอาเข้าไปส่งบ่ หรือสิเอาไปฮอดมื้อนั้นบ่ หรือจั่งใดนะคะ จั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง ฟังเพลงม่วนๆ มื้อนี้นะคะ ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจพ่อๆ แม่ FC หลายๆ คนที่อยากจะฝากกำลังใจมาค่ะ แจ้งคุณครูมาได้เด้อ ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็หรือจั่งใดก็จั่งว่ากัน
ทักมาหลังไมค์ก็ได้
ค่ะ เนาะ ช่อดอกไม้ก็เรียบร้อย แต่ว่าบ่ทันสมบูรณ์ได้ บ่ทันสมบูรณ์ เพราะว่ายังมีทยอยมาก็ต้องออกแบบเพิ่ม เพราะว่ามันเสร็จแล้วตรงนั้นนะคะ จั่งว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ เอาสานฝันให้เป็นจริงแหละค่ะ ให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ ไอจีก็บ๊ายบาย
นักสู้ผู้พานจากบ้านจากเรือนมาไกล ตั้งปณิธานเอาไว้ ในใจอยากเป็นหมอลำ รูปผมไม่หล่อ เนื้อตัวทั้งแหล่ทั้งดำ ยังมีเสียงพอช่วยค้ำ เป็นใบเบิกทางสร้างฝัน ไหว้ปู่ภูพาน ลูกหลานสิมาขอพร กราบปู่กราบย่าขออ้อน แม่พ่อพี่น้องทางบ้าน บักหล้าไปเด้อ ไปเป็นหมอลำอย่างที่ต้องการ ได้ดีสิมาสร้างบ้าน บ่ลืมภูพานสกล อดเอาเด้อลา คำเว้าคำจายามหมิ่น แม้นเพียงได้ยินคำบูลลีนี้อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงาน ย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคน ด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัย หมอลำน้องใหม่คนนี้ ฝากไว้ในใจ FC คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อย ฮักผมสักนิด อย่าคิดเปลี่ยนแปลง กราบแฟนทุกหนทุกแห่ง ด้วยความฮักแพง ผู้บ่าวภูพาน อดเอาเด้อล่ะ คำเว้าคำจายามหมิ่น แม้นเพียงได้ยินคำบูลลี่นี้อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงาน ย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคน ด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัย หมอลำน้องใหม่คนนี้ ฝากไว้ในใจ FC คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อย ฮักผมสักนิด อย่าคิดเปลี่ยนแปลง กราบแฟนทุกหนทุกแห่ง ด้วยความฮักแพง ผู้บ่าวภูพาน แนมเบิ่งแน่ แนมเบิ่งแน่ละแนมเอ้ายเบิ่งแน่ ถึงตัวอ้ายดำอ้ายแล ถึงตัวอ้ายดำอ้ายแล ฮักจริงฮักแท้แนมอ้ายเบิ่งแน่ ซ้อมเบิ่งแน่ ซ้อมเบิ่งแน่ละซ้อมอ้ายเบิ่งแน่ หัวบ้านติดกันแท้ๆ เป็นหยังบ่แลคนบ้านเดียวกัน ไปสนคนหนุ่มต่างบ้าน ไปสนคนอื่นต่างบ้าน อ้ายกลัวขึ้นคานขอความเห็นใจ แถวบ้านเขาเอิ้นผู้บ่าวข้างโคก ช้ำในหัวอก นั่งน้ำตาไหล ใกล้เกลือกินด่างช้ำใจ ใกล้เกลือกินด่างช้ำใจ มองน้องทีไรพาหัวใจสวอย แนมเบิ่งแน่ แนมเบิ่งแน่ละแนมอ้ายเบิ่งแน่ เห็นกันทุกวันแท้ๆ อ้ายขอดูแลละเทคแค่เนื้อกลอย ฮักจริงบ่แม่นฮักเลื่อนลอย ฮักจริงบ่แม่นฮักเลื่อนลอย ขันหมากอ้ายคอยพร้อมไปสู่ขอ แนมเบิ่งแน่ แนมเบิ่งแน่ละแนมอ้ายเบิ่งแน่ ถึงตัวอ้ายดำอ้ายแล ถึงตัวอ้ายดำอ้ายแล ฮักจริงฮักแท้แนมอ้ายเบิ่งแน่ ซ้อมเบิ่งแน่ ซ้อมเบิ่งแน่ละซ้อมอ้ายเบิ่งแน่ หัวบ้านติดกันแท้ๆ เป็นหยังบ่แลคนบ้านเดียวกัน ไปสนคนหนุ่มต่างบ้าน ไปสนคนอื่นต่างบ้าน อ้ายกลัวขึ้นคานขอความเห็นใจ แถวบ้านเขาเอิ้นผู้บ่าวข้างโคก ช้ำในหัวอก นั่งน้ำตาไหล ใกล้เกลือกินด่างช้ำใจ ใกล้เกลือกินด่างช้ำใจ มองน้องทีไรพาหัวใจสวอย แนมเบิ่งแน่ แนมเบิ่งแน่ละแนมอ้ายเบิ่งแน่ เห็นกันทุกวันแท้ๆ อ้ายขอดูแลละเทคแค่เนื้อกลอย ฮักจริงบ่แม่นฮักเลื่อนลอย ฮักจริงบ่แม่นฮักเลื่อนลอย ขันหมากอ้ายคอยพร้อมไปสู่ขอ